สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า รถตู้ตำรวจรับคนไป2 คน ตั้งแต่เมื่อวาน บ้านสี่หลังมีสะเทือนแน่ ถ้านายท่านหนึ่งท่านวิเคราะห์ ใครพอจะรู้บ้าง คนในหมู่บ้านนี้ตำรวจมาเอาตัวไปเมื่อวาน ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ใครใครอ่ะเกี่ยวพันกับบ้านสี่หลังนี้ นักสืบทำงานด่วน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า รับใครไปว่าอยากรู้จังเลย ฮัลโหลครับข่าวดีใช่ไหม ตัวอันนี้ใส่เรนรถ ยมมาบาลไหม หรือว่าพวกมันจะตายแล้ว จับไป2 คนรับรองได้ทั้งกวน งานนี้ซัดทอดกันเป็นพวง งานเข้าพยานที่นำไปซัดทอด เชื่อว่าทุกๆคนต้องรักตัวเองเหมือนกัน ไม่มีใครยอมอุทิศตนให้กับดารา หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง รอยนวลหลอก เรารอจุดธูปแช่งมันให้ไปลงนรกโดยเร็ว ป่านนี้รวมตัวปรึกษากันในครอบครัวแล้ว และตัวที่รู้กฎหมายช่วยมันในคดีนี้แล้ว ขอให้เป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะคะ จับให้หมดเลยจ้าสาแก่ใจตูนัก ทำงานให้มันคุ้มกับงบที่เสียไปเป็นล้านด้วยนะครับ คดีเด็กคนหนึ่งอย่าปล่อยให้คนชั่ว ที่มันมีส่วนรู้เห็นและช่วยปกปิดความจริง มันได้รับกรรมสิ่งที่พวกมันทำ ต้อนรับปีใหม่ทีเถอะครับ อันนี้เด็ดถ้าคดีคืบหน้า เราจะจุดประทัด 10,000 นัด แล้วก็จะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูร่วมสาธุ เมื่อก่อนเคยสงสารนะ แต่เดี๋ยวนี้หน้าก็ยังไม่อยากเห็นเลย ใครนะช่างเอาคางคกไปขึ้นวอ จากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นเทวดาได้ยังไง บ้านสี่หลังคือบ้านใครมั่ง เดาไม่ถูกจริงๆค่ะ เราขอออกความคิดเห็นนะคะ เราคิดว่าถ้าหากอยากจะจับคนร้ายเร็วๆ พ่อดาราเคยพูดว่าถ้าหวยมาออกที่ผม ผมจะแฉให้หมด เราคิดว่าคนคนเดียวที่จะช่วย ให้คดีนี้จับคนร้ายได้เร็วๆ เราจะต้องทำให้พ่อดาราเป็นผู้ที่เปิดปากออกมา โดยให้หวยมาตกที่พ่อดารา แล้วพ่อดาราก็จะแฉออกมาให้หมด ความคิดนี้เข้าท่าดีนะคะ เราเห็นด้วยค่ะ ตำรวจเคลื่อนไหวแล้ว ข่าววงใน สาธุสาธุ ขอให้จับคนร้ายได้เร็วๆนะคะ งานนี้มีเฮกันทั้งประเทศ ถ้านายอุทัยพูดความจริง ทาง FC ทางพ่อดาราก็รับไม่ได้ เอาถั่วไปลงที่ทนายอุทัย แต่ทนายได้บอกว่าทนายไม่สนใจ 1% ที่เหลือกำลังทำงานตามกลไกของมัน เอาไปเข้าเครื่องจับเท็จหรือเปล่าคะ เคยเป็นข่าวอยู่ได้ฟังจากทนายอุทัยมาเหมือนกัน เราไปเผือกมาสองคนที่ว่า 1. ลุงคอควาย 2. ลุงหอหีบ ทีมงานเฝ้าบนเขา วันพบศพน้อง วันที่พากันขึ้นเขา คนนี้ไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะ แต่ทำไมขาลงถึงเห็นเขาคนนี้ อ๋อลืมไปว่าเขานำวัวขึ้นไปเลี้ยงบนเขา มิหนำซ้ำยังบอกเวลาเสียชีวิต ของน้องชมพู่ได้อีกด้วย ตายมื้อนี้เวลาบ่าย 3แม่นจริงอะไรจริง เราว่าสองคนนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับบ้านสี่หลังนะ ใช่ๆงั้นเราต้องสืบกันต่อไป เรามาต่อกันที่ทางโซเชียลนะคะ ได้มีโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า พวกมึงตระกูลผู้ดีทั้งหลาย ขยันทำมาหากินกันทุกคน ตู่เข้าใจ บอกว่าจะมาดราม่าจะมาว่าให้ครอบครัวของฉันทำไม พี่น้องทางเรา ลูกหลาน รักและนับถือกันดีอยู่แล้ว จะผิดอะไร ถ้าหลานเขาจะไปอยู่ บ้านน้าสะใภ้บ้านน้าชายเขา พวกคุณจะเดือดร้อนอะไร จะมาตำหนิพวกเราทำไม ไปอยู่กับน้า ได้ช่วยงานน้า ช่วยถือกระเป๋า ให้น้าก็ดี โอ้ยเนาะ กูเข้าใจละ ตอนนี้น้าของหลานๆเป็นคุณนายไปแล้วไง มีเงิน มีบ้าน มีรถ เป็นคนดังแล้ว ต้องมีหลานมาคอยช่วย มาอยู่ด้วย ทำไมถึงเพิ่งมาละจ๊ะ ถามหน่อย จะไม่ให้พูดให้พวกคุณได้ไง ตอนน้าพวกคุณ ขนาดบ้าน ยังไม่มีฝา โดนใส่ร้าย กำลังจะโดนจับเข้าคุกอยู่แล้ว ขอถามหน่อยนะ มีใครเห็นว่ามีญาติ พี่น้อง มีหลานๆ มาอยู่เป็นกำลังใจให้สักคนไหม ไหนมีแต่คนอื่น คนไทยทั่วสารทิศ ยื่นมือมา เดินทางมาให้กำลังใจ ช่วยเหลือ จนมีทุกวันนี้ เหลือพวกคุณ มึงจะแถอะไรอีก ว่าตอนนั้นไม่ว่าง ส่วนคนที่เรียกร้อง ขอกำลังใจจากคนอื่นทั่วทิศ แต่ไม่อยากรบกวนญาติพี่น้อง ลูกหลานมาเป็นกำลังใจ เกรงใจ แต่ไม่เกรงใจคนอื่น ที่ไม่ใช่ญาติ ออกสื่อขอทุกคนมาเยี่ยม มาให้กำลังใจ ผมเยอะๆนะครับ ยินดีต้อนรับ เฮ้อ พวกคุณนี้นะ กูบอกเลย ถ้าไม่มีคดีเด็กหาย เด็กตาย พวกคุณมึงไม่มีมา ต้องนั่ง เล่นโซเชียลแบบนี้หรอก ไม่ได้มีอะไร เหมือนทุกๆวันนี้หรอก เหลือพวกคุณจะเถียง เถียงมาเลย แม้แต่เสื้อผ้าดีๆ ที่เหล่า FC เหรอ ผู้คนที่ยื่นมาช่วย ช่วยเหลือพวกคุณ ด้วยไม่มีหรอก หัดมีจิตใต้สำนึกบ้าง นับวันยิ่งพยอง ใครเตือนใครติไม่ได้ ต้องพูดแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ห้ามพูดทางลบ โถ่เอ๋ย ผู้ต้องสงสัยของสังคม ยังไงก็ยังเป็น ผู้ต้องสงสัยอยู่วันยังค่ำละ เพราะมันยังจับคนร้ายไม่ได้ อย่ามาด่ากูนะ ว่ากูอิจฉาพวกมึง เพราะกูไม่รวย แต่กูมีมากกว่าพวกมึงเยอะ แถมได้มาเพราะน้ำพักน้ำแรงกูด้วย ไม่มีใครหยิบยื่น ให้มา ไม่บีบน้ำตาขอความสงสาร ให้คนอื่น ยื่นมือช่วยเหลือด้วย แถมกูเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณคน แม้แค่เงิน10 บาท จากคนที่เคยให้ ตอบแทนเขา และไม่เคยลืม ไม่เคยเนรคุณคนด้วย ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ค่อยถามแนะ คันว่าเงินสร้างศาลาวัด ค่อยกะเคยเฮ็ดเคยสร้างแล้ว กะมีคนร่วมนำ ค่อยคือยกให้วัดหมดเลย ให้วัดดูแลเอง ไปในเมื่อเราตั้งใจแล้ว แต่เพิ่นตะเบิก กะคือยากแท้ ค่อยงง เพิ่นบ่อยากอายติ เรื่องนี้แหม คือบ่ให้วัดหมดโลด วัดเพิ่นกะมีกรรมการคือกัน บ่ดอกเฮ็ดหยังกะโพดโพเนาะ หมู่เจ้า ว่าไหมคะ ลองถามลุงข้างบ้านเมืองล่ะ บอกข่อยนำ ข่อยบ่กล้าถามเขา ย่านเขาฟ้อง มันยานวัด อมเงิน คนไม่บริสุทธิ์ค่ะ มันเคยเห็นเงินมาก พอเห็นเงินมาก ก็ไม่อยากให้ออกค่ะ ไม่ได้คิดว่าเงินนั้น เขาเอามาทำบุญนะ เขาไม่ได้เอามาให้คุณใช้ พูดอีกก็ถูกอีกนะคะ มันคือความจริงค่ะ งานบุญถ้าเอามาเข้ากระเป๋าตัวเอง มันบาปนักมากนะคะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ ไม่หรอกค่ะ แมนจ้า อ๋อ จริงด้วยค่ะ จริงค่ะ หน่วยงานต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะ เมื่อไหร่จะพอกับการขอเงินบริจาค เพราะคนเรียนน้อยมีมาก ไม่รู้ทันคน คนมันถึงเอาความสงสารมาหากินไงคะ อ่านทุกตัวอักษรค่ะ แล้วยอมรับว่าที่พูดมาเป็นเรื่องจริง และทุกคอมเมนต์ก็ถูกต้องทั้งหมดค่ะ เอาไปเลยค่ะล้านไลค์ ขอบคุณมากนะคะ